ตอนนี้เราก็มาถึงหัวข้อที่เป็นปัญหานะลูกนะที่เกี่ยวกับการดัดแปรทางพันธุกรรมนะคะเป็นสิ่งที่มนุษย์ สร้างขึ้นมานะคะการดัดแปลงทางพันธุกรรมมีความกังวลเนาะนะคนที่ บริโภคใช่ไหมลูกก็จะมีความกังวลว่าโอเค สิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นผักพืชผักหรือว่าสัตว์ ก็แล้วแต่นะถ้ามีการดัดแปลงพันธุกรรมเนี่ยนะ มันเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาไม่ได้เกิดจากตามธรรมชาติเนี่ยจะก่อไปให้เกิดปัญหา ต่างๆในด้านอะไรบ้างอย่างเช่นด้านแรกก็คือปัญหาในเรื่องของ ด้านการดื้อยานะลูกนะเพราะว่าอะไรลูกนะเพราะว่าคำว่าดื้อยาหมายความว่าเชื้อโรคหรือว่าอะไรลูกแบคทีเรียที่เข้าสู่ร่างกายไปเขาก็จะมีการพัฒนาปรับตัวนะคะให้มันแบบแข็งแกร่งยิ่งขึ้นอย่างเช่นอะไรลูกยาฆ่าหญ้าตรงนี้อาจจะไม่ตายอีกต่อไปเพราะว่าอะไรลูกมันแข็งแรงขึ้นนะมันเกิดการดื้อยาอ่ะเดี๋ยวเราจดกันเลยนะลูกนะ ปัญหาด้านการดื้อยานะคะก็ สิ่งมีชีวิตที่ได้รับการตัดต่อพันธุกรรมจดตามนะลูกนะ สิ่งมี ชีวิตนะคะที่ได้รับการ ตัดต่อนะลูกนะ ตัดต่อ พันธุกรรม ตัดต่อพันธุกรรมนะ จะมียีนต้านทานแบคทีเรีย จะมี ยีน ต้านทาน แบคทีเรีย นะคะ แบคทีเรีย ปะปนมาด้วยเพราะว่าอะไรเขาก็เอามาจากแบคทีเรียนะ ปะปนมาด้วย นะ หากยีนเหล่านี้เล็ดลอดไป ใช่ไหมลูกหากยีนเหล่านี้ เล็ดลอดไป เล็ดลอดไป ผสม กับเชื้อแบคทีเรีย นะกับเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในร่างกาย ที่อยู่ในร่างกาย อาจทำให้เชื้อแบคทีเรียเกิดการดื้อยาไปเลย ทำให้เชื้อ แบคทีเรีย เกิดการดื้อยานะ เกิดการดื้อยา นะและทำให้การรักษา และทำให้การ รักษาด้วยยาปฏิชีวนะ ไม่ได้ผลอีกต่อไป ไม่ได้ผลอีก ต่อไป เพราะว่าอะไร ถือว่าเป็นภาวะอันตรายต่อผู้บริโภคอย่างมากเลยนะ อันตราย ต่อผู้ บริโภค เป็นอย่างมาก นะคะ ปัญหาด้านการดื้อยาเนี่ยอย่างที่เราเรียนมาแล้วว่าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะจะต้องไปอะไรลูกนะอาศัยแบคทีเรียในการเพาะเลี้ยงฮอร์โมนเอ่ยไม่ว่าจะเป็นเพาะเลี้ยงในเรื่องของยีนที่เราต้องการเอ่ยแล้วก็เอาไปใส่ในแบคทีเรียแล้วให้แบคทีเรียเจริญเติบโตหลังจากนั้นเราก็สกัดนะเอาสารนั้นออกจากแบคทีเรียถ้าเราเอาออกมาไม่หมดนะแบคทีเรียก็จะติดไปกับอะไรลูกนะกับที่สารที่เราสกัดพอติดกับสารที่เราสกัดก็เป็นไงลูก ก็ทำให้แบคทีเรียเกิดการดื้อยา นะเวลารักษาด้วยยาปฏิชีวนะเนี่ย มันก็รักษาไม่ได้เราเคยกินยาปฏิชีวนะอย่างเช่น1เม็ดอาจจะต้องเพิ่มเป็นเม็ดครึ่ง2เม็ดอะไรเงี้ยถือว่าเป็นภาวะอันตรายต่อผู้บริโภคถ้าเรารับประทานเข้าไปนะคะลูกนะอันนี้ก็คือ ถือว่าเป็นปัญหาอะไรคะในด้านของการดื้อยานะคะ ต่อมานะ จะเป็นปัญหา ในด้านสุขภาพลูกนะปัญหาในด้านสุขภาพและความปลอดภัยนะต่อการบริโภคนะเขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรมเนี่ยอาจมีสารชนิดใหม่นะ อาจมีสารชนิดใหม่ สิ่ง มีชีวิต นะ ที่ ดัดแปร พันธุกรรม นะ อาจมีสาร ชนิดใหม่ นะชนิดใหม่ ที่ก่อให้เกิดการแพ้ ที่ ก่อให้ เกิด การแพ้ หรือสารพิษก็ได้ หรือสารพิษที่ก่อให้เกิด โรคเนาะ ในมนุษย์หรือสัตว์ นะ อาจมีสารบางชนิดนะที่ก่อให้เกิดอาการอะไรลูกแพ้นะหรือสารพิษที่ก่อให้เกิดโรคในมนุษย์หรือสัตว์ใช่ไหม แต่ในปัจจุบันเนี่ยยังไม่พบรายงานนะเกี่ยวกับผลกระทบในด้าน บริโภคอาหารจากการดัดแปลงทางพันธุกรรมนะแต่พี่ต้องเขียนไว้ก่อนนะคะ แต่ปัจจุบันนะคะปัจจุบันนี้ ยังไม่พบรายงาน ยังไม่พบรายงานที่เกี่ยวกับผลกระทบ เกี่ยวกับ ผล กระทบนะลูกเนาะ จากการบริโภค การ บริโภคไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศใช่ไหมลูกนะไม่ว่าจะเป็นนมอะไรเนี่ยการบริโภคอาหาร ที่เป็นอะไรลูกที่เป็นพืชหรือสัตว์ ที่โดนดัดแปลงมานะ ที่เป็นพืชหรือสัตว์ ดัดแปลพันธุกรรม นะดัดแปลพันธุกรรม ในมนุษย์ ยังไม่พบนะ ในมนุษย์เรายังไม่พบการผิดปกติอะไร บางประเทศเช่น นะบางประเทศ เช่น อะไรสหรัฐอเมริกา อเมริกา เริ่มอนุญาตให้ขาย อนุญาตให้ขายอะไรลูกสินค้าลูกนะสินค้า ที่มีส่วนประกอบลูก ที่มีส่วนประกอบของอะไร นะส่วนประกอบ เป็นสิ่งมีชีวิตดัดแปล ประกอบ เป็น สิ่งมี ชีวิต ดัดแปล นะพันธุกรรม นะพันธุกรรมโดยมีข้อบังคับว่า โดยมีข้อบังคับว่าอาหารเหล่านี้ นะอาหารเหล่านี้จะต้องมีการระบุฉลาก นะมีการระบุฉลากให้ชัดเจน นะให้ชัดเจนเพื่อสิทธิในการตัดสินใจ เพื่อสิทธิในการตัดสินใจเลือกซื้อของผู้บริโภค เพื่อสิทธิในการตัดสินใจเลือกซื้อของผู้บริโภค โอเคนะเขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตนะที่ดัดแปลงทางพันธุกรรมเนี่ยอาจมีสารชนิดใหม่ที่ก่อให้เกิดการแพ้หรือสารพิษนะที่ก่อให้เกิดอะไรลูกนะเกิดการแพ้หรือสารพิษที่ก่อให้เกิดโรคในมนุษย์หรือสัตว์ก็ได้แต่ในปัจจุบันนี้ยังไม่พบรายงานที่เกี่ยวกับผลกระทบนะที่เกี่ยวกับพืชหรือสัตว์ในมนุษย์เลยนะลูกนะแล้วก็บางอะไรลูกบางประเทศเนี่ยเช่นสหรัฐอเมริกาเนี่ยเริ่มอนุญาตให้ขายสินค้าที่มีส่วนประกอบนะที่เป็นสิ่งมีชีวิตดัดแปรโดยมีข้อบังคับว่าอาหารเหล่านี้จะต้องมี อะไรลูกมีฉลากระบุชัดเจนว่าเพื่อสิทธิในการตัดสินใจ ว่าอาหารเหล่านี้เป็นอาหารเกิดจากการดัดแปรพันธุกรรมนะเพื่อให้คนที่มาซื้อเนี่ยตัดสินใจว่าจะเลือกซื้อหรือไม่เลือกซื้ออาหารที่เกิดจากการดัดแปรพันธุกรรมนะคะ โอเคต่อมาด้านสิ่งแวดล้อม ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านสิ่งแวดล้อมก็คือ สิ่งมีชีวิตดัดแปลงทางพันธุกรรมเนี่ยอาจส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศกล่าวคือว่าอย่างนี้ลูกมีผลกระทบ ต่อความหลากหลายใช่ไหมลูกทางชีวภาพเนื่องจากการดัดแปลงทางพันธุกรรมมันเป็นยังไงลูกทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่มีลักษณะที่เด่นกว่าแข็งแรงกว่าเหนือกว่าพันธุ์ดั้งเดิมใช่ไหมอย่างเช่นพืชเนี่ยมันก็แข็งแรงกว่าอย่างเงี้ยนะทำให้พืชหรือสัตว์พันธุ์พื้นเมืองเนี่ยหายไปอย่างเช่นถั่วสมมติ ปลูกถั่วเหลืองอย่างเงี้ยพันธุ์พื้นเมืองเคยปลูกได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือ เก็บ สมมติ พี่แนนอ่ะไม่ต้องถั่วเหลืองข้าวเอาแค่ข้าวก่อนข้าวเนี่ยข้าวที่ชาวนาปลูกเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย เขาจะ ปลูกข้าวแล้วเขาจะเอาไว้พันธุ์ไว้สำหรับทำปีต่อไป แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยไว้พันธุ์ไม่ได้แล้วพอไปปลูกอีกทีมันก็กลายพันธุ์เพราะว่าข้าวส่วนใหญ่ก็เกิดจากการดัดแปรพันธุกรรมมาเอายีนที่แข็งแรงมาใส่ทนโรคมาใส่แล้วก็ยีนที่อ่อนแอออกไปพวกเนี้ยพอหนูเอาไปปลูกซ้ำมันก็จะไม่เหมือนกับต้นเดิมใช่ไหมคะก็เลยต้องไปซื้อพันธุ์ข้าวมาใหม่แบบนี้เป็นต้นก็คือต้องซื้อพันธุ์ข้าวทุกปีทุกปีพันธุ์ข้าวพื้นเมืองที่เคยมีก็หายสาบสูญไปเพราะว่ามัน เกิดจากการดัดแปรพันธุกรรมมีพืชที่เกิดจากการดัดแปรพันธุกรรมเนี่ยหลากหลายขึ้นเยอะมากขึ้นใช่ไหมทั้งให้ผลผลิตดีทั้งเม็ดใหญ่กว่ายาวกว่าอย่างเงี้ยนะไอพันธุ์ที่เคยเป็นปกติที่ไม่ได้ดัดแปรพันธุกรรมมันก็ค่อยๆสูญหายไปนะ ที่พูดอย่างนี้พอจะเข้าใจไหม นะพูดน่าจะเข้าใจกว่าใช่ไหมแต่ต้องจดลูกเพราะว่าบางทีอ่ะหนูจำพี่พูดวันนี้ได้นะวันอื่นก็ลืมถ้าไม่จดไว้หนูก็ไม่มีที่ดูนะลูกเนาะ พี่ก็บอกว่าอะไรนะ เนื่องจากละกันเนาะเนื่องจากโอ้ย เนื่องจาก การดัดแปรพันธุกรรม พันธุกรรมทำให้เกิดสิ่งมีชีวิต ทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่ สายพันธุ์ใหม่ที่มีลักษณะเด่น กว่า เหนือกว่า แข็งแรงกว่า กว่าอะไรกว่าพันธุ์เดิมลูก ทำให้พืชหรือสัตว์พันธุ์พื้นเมือง ทำให้พืชหรือสัตว์พันธุ์พื้นเมืองหรือสายพันธุ์ธรรมชาติ หรือสายพันธุ์ธรรมชาติลดน้อยลง หรือสูญพันธุ์ไปเลย หรือสูญพันธุ์ไปเลยนะ และอาจกลายพันธุ์ก็ได้ และอาจกลายพันธุ์ต่อไปจนเป็นสิ่งมีชีวิต จนกลาย เป็นสิ่งมีชีวิต ที่ไม่สามารถ กำจัดได้ พัฒนาขึ้นนะ กำจัดได้ เช่น สุดยอดแมลง โอ้ย <laughs> สุดยอดแมลง หรือว่า superbug สุดยอดวัชพืช หรือว่า superweed นะคะนี่แหละนะส่งผลกระทบนะคะในด้านปัญหาไม่ว่าจะเป็นด้านดื้อยาด้านสุขภาพและความปลอดภัยแล้วก็ด้านอะไรลูกสิ่งแวดล้อมเพราะนั้น ก็ เป็นไงลูกบางประเทศอาจจะต่อต้านนะสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรมเข้าสู่นะในประเทศของเขา แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะการติดตามผลกระทบของสิ่งมีชีวิตที่ดัดแปลงทางพันธุกรรมเนี่ยนะ ก็มีผลต่อสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่องเราก็ค่อยๆติดตามไปนะลูกเนาะจนกว่าจะได้ข้อที่สรุปที่ชัดเจนว่า ไม่มันเป็นอันตรายจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ ได้รับรายงานอะไรว่าใครเป็นยังไงที่เกี่ยวกับการบริโภคพืชและสัตว์ที่ดัดแปลงทางพันธุกรรมไปนะลูกเนาะยังไม่มีรายงานนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรื่องใหม่เลยนะคะไปขึ้นเรื่องใหม่เลยยังอยู่ในเรื่องหัวข้อใหญ่ในเรื่องของพันธุกรรมอยู่อันนี้ก็ เมื่อกี้ก็เป็นเทคโนโลยีชีวภาพนะหัวข้อสุดท้ายของเรื่องพันธุกรรมก็คือความหลากหลายทางชีวภาพนั่นเองนะคะลูกนะความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ระดับดังนี้ก็คือความหลากหลายของระบบนิเวศนะคะความหลากหลายของระบบนิเวศหรืออะไรลูกนะ ความหลากหลายทางชีวภาพหรือภาษาอังกฤษรู้ไหมความหลากหลายทางชีวภาพเอาภาษาอังกฤษสักหน่อยเนอะ biodiversity นะลูกนะ bio นะลูกนะ diver หรือ diver นะลูกนะ city นะคะก็แบ่งออกได้เป็น3ระดับก็คือความหลากหลายของระบบนิเวศระบบนิเวศก็คือ e อะไรลูก ecosystem นะ diversity นะลูกนะทีนี้มันคืออะไรนะโอ้ ช่วงนี้จดอย่างเดียวเลยนะลูกคือความหลากหลายของลักษณะ นะเขียนไปก่อนคือ ความ หลาก หลายเนื่องจากความหลากหลายของระบบนิเวศมันก็คือความหลากหลายของลักษณะพื้นที่ลูก ของ ลักษณะ พื้นที่นะพื้นที่ในแต่ละภูมิภาคของโลก ใน แต่ละ ภูมิภาค ของ โลกนะลูกนะ ที่แตกต่างกันที่ แตก ต่างกันนะลูกนะรวมทั้งสภาพภูมิอากาศ รวมทั้ง สภาพ ภูมิอากาศนะลูกนะ ลักษณะภูมิประเทศนะลูกลักษณะ ภูมิ ประเทศนะ ทำให้ระบบนิเวศในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีความหลากหลายนะมันเนื่องจากภูมิประเทศที่แตกต่างกันสภาพอากาศก็แตกต่างกันลักษณะภูมิประเทศก็แตกต่างกันก็ทำให้เป็นไงลูกระบบนิเวศในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีความหลากหลาย ทำให้ ระบบ นิเวศใช่ไหมลูกในแต่ละพื้นที่ ใน แต่ละ พื้นที่ มีความหลากหลายนะลูกนะ มีความหลากหลายเช่นอาจจะเกิดระบบนิเวศแหล่งน้ำนะ เช่น ระบบนิเวศ แหล่งน้ำใช่ไหมลูกนะระบบนิเวศแหล่งน้ำมีอะไรอีกระบบนิเวศในป่าชายเลนนะ ระบบนิเวศ ในป่าชายเลน นะระบบนิเวศในป่าอุ้ย <laughs> ระบบนิเวศในป่าชายเลนนะระบบนิเวศบก เราเรียนเรื่องระบบนิเวศไปแล้วใช่ไหม นะ ระบบ นิเวศบก อ่านออกไหมเนี่ยลายมือพี่ โอ้ ระบบ นิเวศบก แล้วมาระบบนิเวศบก ประมาณนี้นะซึ่งระบบนิเวศเหล่านี้มีสิ่งต่างๆที่เป็นไงกันลูกแตกต่างกันนะทั้งชนิดและปริมาณเลยนะ พี่จะเขียนว่าไงดีนะเนี่ย ให้น้องๆไปอ่านแล้วเข้าใจเนาะ ซึ่งระบบนิเวศเหล่านี้ นะ นิเวศ เหล่านี้ ล้วนมีสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกัน ล้วนมี สิ่งมี ชีวิต ที่แตกต่างกัน นะที่แตกต่างกัน ทั้งชนิดและปริมาณลูก หนูเข้าใจไหมก็คือ ถ้าเกิดอากาศหนาวๆหนูก็จะเจออะไรหมีขั้วโลกใช่ไหมลูกนะอากาศหนาวๆก็จะเจอต้นไม้ที่เป็นไงลูกมีหลากสีใช่ไหม แต่ถ้าเกิดฝนตกชุกต้นไม้ก็จะเขียวชอุ่มไปหมดเลยนะถ้าต้นไม้แล้งถ้าที่ไหนแล้งๆแห้งแล้งมีน้ำน้อยหนูก็อาจจะเจอกระบองเพชรเต็มไปหมดเลยเพราะว่าเขาใช้น้ำน้อยนะต้นกระบองเพชรก็จะเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยนะสิ่งมีชีวิตก็จะหลากหลายกันนะจะหลากหลายกันและมีลักษณะแตกต่างกันไปใช่ไหมลูกนะ เช่นสุนัขพันธุ์ไทยกับสุนัขพันธุ์ต่างประเทศที่เป็นประเทศหนาวๆขนสุนัขพันธุ์ไทยก็จะสั้นกว่าขนสุนัขพันธุ์อยู่ต่างประเทศก็จะเป็นไงกว่าลูก ยาวกว่า แบบเนี้ยนะต้องดูภูมิอากาศด้วยใช่ไหมลูกนะอย่างเงี้ยเป็นต้น สิ่งมีชีวิตเนี่ยเขาแต่ละชนิดจะเลือกแหล่งที่อยู่อาศัยที่แตกต่างกันเพื่อให้เหมาะกับตัวเองนั่นแหละนะ แต่การทั้งในชนิดและปริมาณนะ ก็โดยนะลูกนะ โดยสิ่งมีชีวิตนะคะ แต่ละชนิด จะเลือกแหล่งที่อยู่อาศัยที่แตกต่างกัน ตามอะไรลูกจะเลือกแหล่ง ที่ อยู่ อาศัย ที่แตกต่างกันนะเพื่อให้เหมาะกับการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตลูก เพื่อ ให้ เหมาะ แก่การ เจริญ เติบโต และ การดำรง ชีวิตเพื่อที่จะขยายเผ่าพันธุ์ นะและ ขยายเผ่าพันธุ์ได้ไงดำรงซึ่งเผ่าพันธุ์ไว้นั่นแหละนะ แบบนี้เป็นต้น อันนี้ก็คือความหลากหลายของระบบนิเวศนะเพราะว่านะ ลักษณะพื้นที่แต่ละภูมิภาคมันแตกต่างกันอากาศก็แตกต่างกันภูมิประเทศก็แตกต่างกันนะเป็นลุ่มน้ำเป็นบนบกนะก็ทำให้เกิดความหลากหลายเช่นระบบนิเวศแหล่งน้ำป่าชายเลนนะพื้นที่ป่าชายเลนระบบนิเวศบนบกนะที่พี่บอกนะ บางทีก็ ถ้าเกิดระบบนิเวศป่าชายเลนนะชาวประมงที่เขาอยู่ป่าชายเลนเขาก็ต้องเป็นไงลูกนะปรับตัวหาปลาแม้กระทั่งต้นไม้ก็ต้องปรับตัวใช่ไหมต้นโกงกางก็ต้องมีรากในคอยค้ำจุนนะผิดกับต้นไม้ที่อยู่ในแหล่งน้ำที่ลอยน้ำได้เช่นบัวเอยผักตบชวาเอยผักกระเฉดเอยก็ต้องพองออกเพื่อจะให้ตัวเองเนี่ยลอยน้ำได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะเพื่อจะดำรงเผ่าพันธุ์ไว้ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นพืชเป็นสัตว์นะหรือเป็นสิ่งมีชีวิตมนุษย์ก็แล้วแต่นะลูกนะก็ต้องเป็นไงลูกนะมีการเลือกลักษณะที่อยู่อาศัยนะให้เหมาะสมกับการที่จะดำรงชีวิตได้และขยายเผ่าพันธุ์ของตัวเองนะลูก นะต่อมา นี่ก็มาดูความหลากหลายของระบบนิเวศใช่ไหมก็มีทั้งอะไรลูกมีทั้งอูฐอูฐเป็นไงอูฐเป็นไงลูกเขาจะอยู่ตามพวกทะเลทรายใช่ไหมลูกนะ เพราะว่าเขา <coughs> ที่แห้งแล้งใช่ไหมเพราะนั้นเขาก็ต้องมีหนอก นะมีหนอกไว้เก็บสะสมอาหารใช่ไหมลูกนะมีขนตายาวใช่ไหมคะลูกนะไว้สำหรับไม่ให้ทรายกระเด็นเข้าตามีขายาวที่จะได้เดินในทรายได้ไม่ยุบยับนะ มีกีบเท้านะเป็นกีบๆไป หนาๆไปนะเพื่อให้ทนความร้อนของทรายได้นี่รูปภาพต่อมาก็คืออันนี้รูปภาพที่1ที่พี่พูดถึงนะ ใครอย่าหลับนะลูกนะรูปภาพที่1อันนี้รูปภาพที่2รูปภาพที่2ก็คือป่าชายเลนนะก็มีต้นโกงกางอยู่ใช่ไหมอันที่3อันนี้นี่เมืองหนาวใช่ไหมต้นไม้ก็ลักษณะเป็นอะไรลูกแหลมแหลมเห็นไหม นะเห็นไหมแหลมแหลมเพื่ออะไร เพื่อที่เขาเป็นเมืองหนาวก็สงวนอะไรไว้สงวนน้ำใช่ไหมลูกสงวนน้ำอันนี้ อันที่4ก็เป็นอะไรลูกนะทะเลนะเป็นทะเลเป็นยังไงลูกทะเล ก็ต้องมีอะไรลูก พวก สิ่งมีชีวิตใช่ไหมก็อาจจะต้องพวกปลาก็ต้องอาจจะต้องมีครีบมีอะไรใช่ป่ะเพื่อจะได้ว่ายน้ำได้อันที่5นี่ก็คืออะไรลูกนะป่าดิบชื้นนะต้นไม้เนื่องจากต้นเนี้ยนะเป็นน่าจะเป็นป่าทึบนะต้นไม้ก็ต้นตรงกันหมดเลยเพราะว่าอะไร นะ ต่างคนต่างต้องการแสงแดดเพื่อจะปรุงอาหารใช่ไหมทุกคนก็ยืดตัวกันหมดเลยต้นไม้นะใช่ไหมอันที่6ก็คืออะไรลูกอันที่6ก็คือ เขาเรียกอะไรเนี่ยน่าจะเป็นน้ำแข็งนะนั่นจะเป็นน้ำแข็งนะหมีขั้วโลกชอบอยู่นะถ้าหมีขั้วโลกอยู่ก็เป็นไงขนก็ต้องเป็นไงลูกหนาหนาใช่ไหมลูกนะขนหนาไม่พอตัวก็ต้องอ้วนๆด้วยเพราะว่าต้องเก็บสะสมไขมันไว้ใช่ไหมเท้าก็จะต้องเป็นกีบแล้วก็หนาเพื่อจะไว้เดินบนอะไรลูกเดินบนน้ำแข็งนะก็จะได้ไม่เป็นไงจะได้ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะ เดินบนน้ำแข็งจะได้ไม่ ไม่น้ำแข็งเย็นใช่ไหมลูกจะได้ไม่เย็นแบบนี้เป็นต้นนะแต่ละที่สัตว์ ไม่ว่าสัตว์ไม่ว่าพืชนะคะก็ต้องมีการดำรงชีวิตที่แตกต่างกันนะลูกนะ